บรรยากาศ
โอ้ยมันจะไม่ได้เล่นกันเลย
เปลี่ยนไม่ได้
ได้
แพ้ไม่ได้
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งศักดิ์ศรี
กูแพ้ไม่ได้
คนแพ้ก็จะ
โตๆกันแล้วนะ
นี่แหละแฉะๆนี่แหละ
โตๆกัน
ไม่ได้
เฮ้ยเกมสูตรสองรอบไหม5-0เนี่ยมุดสองรอบไหม
ได้เลยเพื่อนไปเลย สองรอบนะ5-0
เซตเราเกมสูตรอยู่แล้ว เซต
หนึ่ง
น้องคิดใหม่ก็ได้นะเว้ย
สอง
เฮ้ยก๊อฟเราได้แล้วเพื่อน
เราได้แล้วเราได้
สองสอง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ชิวๆ1-2จะแตกเรายังไงวะไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
ต้องกินน้ำอีกดิ
อ้าวได้
มึงนำลูกเดียวมึงให้ฉีดน้ำเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบสี่ก่อนเดี๋ยวให้ใครถึงสี่
มึงนำลูกเดียวให้กูฉีดน้ำเหรอ
มึงมั่นใจป่ะ
2-1 2-1
สองเท่าแล้ว
ไอ้น้องฉีดน้ำอีก
เอ้ยพอเปียกเปียกพอแล้ว
เดี๋ยวยาว3-2แล้ว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมึงเอาไว้ตอนสี่นี่จัดหนักเลย
โอ้ถ้ามีขี้โคลนหน่อยนะเนี่ยรอเนี่ย
ใครจะสี่วะ
กูเนี่ย เข้า
เฮ้ยน้องมือคนละชั้นกันไอ้น้อง
อ่า
เข็ดไม่รู้จะเข็ดหลาบ ไม่ต้องดึงโดน
เฮ้ยมันอะไร
ลูกคนซ้าย
อะไร4-3แล้ว4-3แล้ว กล้อง4-3แล้วครับ จัดที่กันน้อง
เฮ้ยพอก่อน
เฮ้ยเล่นกันก่อนเว้ย
ไม่รู้จะเข็ดลาบ
คิดจะถึงจานรองเท้าก็เรียบร้อย
เออ
ไม่รู้จะเข็ดลาบ
แต่ก่อนที่ตามบอกว่าบูบีก่อนละ
สวยมากดิ
ไม่รู้จะเข็ดลาบ
กล้อง
ไม่จำไม่จ
หมอสุมเท่าไหร่กูก็ไม่ท้อเว้ย โอ้ย
แต่ว่ามันหนักมากเลยวะ
ไอ้เหี้ยตากล้องกับเพื่อนกันแท้
รายการว่าสไปเดอร์แมนโชว์
รองเท้าเปียก
คนแรกผ่านไปดูคนที่สองครับ แหลมสิงห์ผู้ไม่เคยแพ้ใคร
ตามมาก่อนสองลูกกูใหญ่เลย
หาปิงปองไม่เจอนี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยกี่เว้ย
เบื่อจัง
เอาเร็วเร็วเร็ว
อ้าวมา